สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนี่วันนี้เราก็มีครับผมนี่ อะไรเนี่ย <laughs> ปลาหมึกครับผมวันนี้เรามีปลาหมึกครับผมดูดินี่เห็นไหม นี่ ไซส์เกือบโลครับผมขาดอีกขีดหนึ่งก็โลครับผมนี่ เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยตากล้องดู นี่ปลาหมึกครับผมปลาหมึกอีหยังนี่แม่ ซื้อมันไหม ปลาหมึกกล้วยครับผมนี่ ไซส์เกือบโลครับผมขาดอีกขีดหนึ่งครับผมดูใหญ่เพื่อนๆดู ดู นี่เป็นไง วันนี้เราเจอตัวนี้ครับผมมาทำเมนูนะครับผมนี่ มันใหญ่มากเพื่อนๆนี่ดินี่ดู ดู นี่ เจ้าตัวนี้ทำเมนูนะครับผมเป็นยังไงไปดูกันแล้วผมปะ นี่ครับผมเนี่ย ออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับผมก็กลายเป็น ยำปลาหมึกนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่สำหรับปลาหมึกตัวเมื่อกี้ที่เราได้ทำนะครับผมนี่เป็นไงครับเพื่อนๆดูดิโอ้ย น้ำย้อยหมดแล้วเนี่ยดู เป็นไงน่ากินไหมล่ะดูดู โอ้ เป็นไงล่ะ นี่เอา นี่เอา เป็นไงนี่สำหรับปลาหมึกหนึ่งตัวนะครับผมนี่ปลาหมึกตัวเดียวครับผมดูดิ จานใหญ่มากดู จานเต้าหัวผมเลยดูสิเพื่อนๆดู โอ้ ดูเป็นไงล่ะครับผมเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ นี่เป็นไงฮะ